จากไกลเกินฝันนุ่นศิรพันธ์ปลื้มได้ขึ้นรัชดาลัยเธียเตอร์ เผยวันนี้การแสดงเป็นแค่งานอดิเรก อีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือของวงการบันเทิงไทยสำหรับนุ่นศิรพันธ์วัฒนจินดาที่ล่าสุด ก็ได้กลับมารับงานแสดงอีกครั้งด้วยบทบาทใหม่ ที่ทำเอาเจ้าตัวตื่นเต้นไม่น้อยกับการมารับบทดาวในละครเวที เรื่องเล่าคืนเฝ้าผี ที่จะเริ่มเปิดแสดงครั้งแรกในวันที่ 6 มีนาคมนี้เรียกว่า เป็นการได้ checklist ความฝันของตัวเองในการได้เล่นละครเวทีสเกลใหญ่บนเวที รัชดาลัยเธียเตอร์ ทั้งนี้นุ่นศิรพันธ์ก็ได้เล่าถึงเส้นเรื่องจุดเริ่มต้นของความหลอนสยองขวัญให้ฟังว่า ถ้าตามการเล่าเรื่องก็คือว่าน้องสาวของดาวเสียชีวิตแล้วดาวก็เลือกที่จะเอาศพมาไว้ในบ้าน และเชิญทุกคนมาเพื่อตามหาว่าใครเป็นคนที่ทำให้น้องสาวตายแล้วการที่มานั่งอยู่ด้วยกันเพื่อรอเวลาอะไรบางอย่างเหงาๆก็เลยเล่าเรื่องผี ตัวละครนี้ลี้ลับลึกลับซับซ้อนมากนุ่นตั้งใจทำให้คนดูเดาไม่ได้ว่าดาวเสียใจ หรือดีใจ หรือเขาเป็นคนทำให้เกิด หรือเขากำลังตามหาคนทำให้เกิดคือมันมีความซับซ้อนในตัวละครเยอะมาก และมีพื้นที่ให้นุ่นได้เล่นเยอะมากว่าตกลงพี่ดาวเป็นคนยังไง ซึ่งนุ่นศิรพันธ์ยังได้เผยว่าการทำงานครั้งนี้ ถือเป็นหนึ่งในการได้ checklist ความฝันของตัวเอง คือตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพนักแสดงนุ่นอยากเล่นละครเวทีที่สุด และหนึ่งในโรงละครเวที ที่อยากอยู่คือเมืองไทยรัชดาลัย มันคือความ grand มันเหมือนเป็นเวทีที่เราอยากไปยืน อันนี้คือสิ่งที่นุ่นติดมาตลอดว่า มันยังไม่มีโอกาสได้ทำงานบนเวทีนี้ และถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเป็นเวทีรัชดาลัยเธียเตอร์นุ่นก็ว่า เคยได้มาที่นี่หลายครั้งแต่เป็นในฐานะคนดูเท่านั้น และเวทีนี้ก็ได้สร้างความประทับมาให้โดยตลอด นุ่นเป็นคนชอบดูละครเวที และเราเคยเล่นโรงเล็กโรงไซส์กลางมาแล้ว ซึ่งมันฟินตอนเล่นแต่ที่นี่มันเป็นเหมือนที่ที่เราเคยดูแล้ว เราก็ประทับใจเราเคยร้องให้กับละครเวทีหลายอย่างเรื่องเราร้องให้ตามพี่นก สินใจเปล่งพานิช ล่าสุดร้องให้กับพี่กบ ทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี คือเรารู้สึกว่ามันประทับจิตประทับใจค่ะ แล้วมันเกินเอื้อมไม่ได้พูดเวอร์นะ แต่ถ้าคุณไม่มี skill ร้องเพลงก็เหมือนว่าไม่ต้องเสนอหน้ามาเล่าพร้อมเสียงหัวเราะ มันเลยห่างไกลความฝันมากๆค่ะ และนุ่นได้ยินกิตติศัพท์ของพี่บอย ถกลเกียรติวีรวรรณ มานานมากว่าเก่ง และเข้มงวดเราเป็นพวกอยากทำงานกับคนเก่งละครเราคงไม่มีโอกาสได้ทำงานกับพี่บอย เพราะพี่บอยก็ไม่ค่อยได้กำกับแล้ว แต่จะมีอีกอันคือละครเวทีแล้วเราก็เคยมาดูด้วยเราเลยรู้สึกว่ามันต้องที่นี่ ก่อนจะย้อนถึงวันที่แรกที่ได้รับการติดต่อ จากทีมงานให้มาเล่นละครเวที ให้ฟังด้วยว่าวันหนึ่งทีมงานโทร มานุ่นพูดก่อนเลยว่าถ้าร้องเพลงหนูไม่ได้แต่พอเป็นละครพูดสำหรับนุ่นมันไม่ใช่ความท้าทาย แต่มันคือความตื่นเต้นนุ่นรอวันที่จะได้ขึ้นเวทีมากๆ อยากจะอยู่บนเวทีอย่าง perfect ที่สุด ถ้าถามว่าอะไรคือความกดดันคือกดดันตัวเอง เพราะเราไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสแล้วพอมีโอกาสเราก็อยากให้ออกมาดี เหมือนนุ่นถูกหวย เพราะที่เมืองไทยรัชดาลัยเขาไม่ได้มีละครพูดบ่อยๆ10 เรื่องอาจจะมีสัก2เรื่องนอกนั้นเป็น musical หมดเลย กับเรื่องนี้นักแสดงสาวก็ได้รับรองความขนลุกว่า ขนาดตัวเองหลังซ้อมเสร็จกลับบ้านไปยังแทบจะไม่กล้าอาบน้ำเลยทีเดียว และคนดูจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเสียงแสง หรือบรรยากาศทุกอย่างถูกดีไซน์มาอยากให้ทุกคนได้สัมผัสอย่างเต็มที่สำหรับรอบฉายวันแรกคือวันที่ 6 มีนาคม ถึงวันที่ 23 มีนาคม 68 สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ คือต่อให้นุ่นไม่ได้เล่นเองนุ่นก็รู้สึกว่า เป็นละครเวทีแบบใหม่ของการแสดงด้วยค่ะ กับการที่นุ่นศิรพันธ์ได้พูดถึง checklist สิ่งอยากทำในชีวิตเจ้าตัว ก็ได้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ เรามีความทะเยอทะยานอยากทำงานซะทุกอย่างแต่ตอนนี้มันเหลืออีกแค่ไม่กี่บทบาทที่เรารู้สึกว่าอยากเล่นจริงๆ พร้อมยกตัวอย่างว่า character ที่เรายังไม่เคยมีโอกาสได้เล่นเลยเช่นคนตาบอดไม่สามารถใช้สายตาในการสื่อสารได้หรือว่าใช้เสียงในการสื่อสารอยากรู้ว่า ถ้าไม่มีสิ่งนี้ เรายังจะสามารถทำให้เกิดการสื่อสารอารมณ์ และความรู้สึกได้อยู่ไหมสำหรับนุ่นอันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายตัวเอง นอกเหนือไปจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่โหยหาขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้โฟกัสตัวเองคือครอบครัวธุรกิจของตัวเอง ส่วนเรื่องการแสดงเป็นเหมือนงานอดิเรกที่เราหวงแหนมากๆ ซึ่งการจัดให้งานแสดงไปอยู่ในหมวดงานอดิเรกนั้นนุ่นก็ว่า เป็นความตั้งใจมานานแล้วว่า ไม่อยากให้งานแสดงมาเป็นอาชีพหลักของตัวเอง แต่ทำเพราะอยากทำเท่านั้นไม่อยากฝืนทำบางอย่างเพื่อให้ได้เงิน นุ่นไม่อยากหาเงินด้วยอาชีพนักแสดงไม่อย่างนั้นนุ่นจำเป็นต้องหางานมากๆ เพื่อมีเงินอันนี้มันเป็นความรู้สึกนุ่นนะ ดังนั้นก็คุยกับพี่ท็อปพิพัฒน์อภิรักษ์ธนากร ว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องทำงานที่มันหาเลี้ยงชีพได้เลยเป็นที่มาที่เราทำธุรกิจหลากหลาย แล้วเราก็วางแผนไว้ว่า แต่ละธุรกิจมันจะรันไปกี่ปี ทุกวันนี้เราก็จะรับเงินเดือนเหมือนคนอื่นเราทำงานหลายบริษัท ก็ได้รับเงินเดือนหลากหลายอันนี้เป็นแหล่งรายได้ที่เราคิดว่า จะมีเกษียณเท่าไหร่เก็บเงินออมเท่าไหร่ถ้าเราไม่มีลูกเราจะหาเงินค่ารักษาพยาบาลยังไงถ้าแก่มากจนต้องจ้างคนมาดูเราเราจะดูแลยังไงคือเราก็วางแผนการเงินของเราก็โชคดีว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปด้วยอุตสาหกรรมการบันเทิงสโคปมันลดลงความสนใจคนเปลี่ยนแปลงไปอาจจะโชคดีที่เปลี่ยนแปลงตัวเองพอเหมาะพอเจาะกับยุคสมัยนี้ถ้าสมมติยังตั้งมั่นว่าจะทำอาชีพนี้นุ่นจะเครียดมากจะหาเงินยังไงใช้ชีวิตยังไงแต่นุ่นพูดเสมอว่าวิกฤตมาพร้อมกับโอกาสตอนเราเริ่มทำธุรกิจเราก็ล้มเหลวเยอะนะเราเกลียดคำว่าวิกฤตมากแต่มันมาพร้อมกับโอกาสถ้าเราไม่หดหู่มากเกินไปมันมีโอกาสเสมอเพียงแต่บางทีคนเรากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ก้าวแรกมันยากเสมอค่ะทั้งนี้เมื่อถามถึงชีวิตการแต่งงานกับสามีท็อปพิพัฒน์ที่ใช้ชีวิตคู่กันมานาน
แล้วก็ไว้
9 ปีและกลายเป็นคู่รักรักโลกไปแล้วนั้นนุ่นก็ว่าเราก็เหมือนเป็นคู่ตาคู่ยายเนื้อจริงๆก็มีตบตีกันบ้างนุ่นเคยพูดกับพี่ท็อปว่าถ้าไม่ได้ทำงานด้วยกันชีวิตครอบครัวเราจะดีกว่านี้นะนุ่นเลยบอกไปว่าพี่ท็อปคือ CEO แบบไม่มีข้อโต้แย้งอยากทำอะไรให้บอกแล้วเดี๋ยวนุ่นจะเป็นคนจัดการให้เพราะถ้าเราวางบทบาทกันแบบนี้ชีวิตคู่ครอบครัวเราจะราบรื่นช่วงปีที่แล้วเราหาการแก้ปัญหานี้ก็เลยรู้สึกว่ามันลงตัวแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาเวลาเราทะเลาะกันนุ่นจะพูดเสมอว่านุ่นไม่ใช่ศัตรูพี่ท็อปนะทั้งหมดในโลกนี้คนที่หวังดีกับพี่ท็อปที่สุดนอกจากป้ากับม้าก็คือนุ่นเรียกว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากงานไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตคู่เลยอาจจะเป็นด้วยเราทะเลาะกันตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วพอแต่งงานปุ๊บมันเหมือนกับทุกอย่างเคลียร์ไปหมดแล้วในความเป็นชีวิตคู่ก็แทบจะไม่มีอะไรต้องปรับใช้ชีวิตด้วยกันมา17 ปีความรู้สึกมันเป็นเหมือนเพื่อนอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่สุดท้ายเราไม่ได้คิดร้ายต่อกันการที่หลายคนบอกว่าอยู่ด้วยกันนานๆความรักจะจืดจางลงนุ่นศิรพันธ์ก็ยอมรับว่าคู่ของตนก็เป็นแต่ไม่ได้มองว่าเป็นความจืดจางเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบจากความสวีทมาเป็นความเข้าใจมากกว่านุ่นว่ามันเป็นการเปลี่ยนความสัมพันธ์จากคู่รักเป็นเหมือนเพื่อนไม่มีซีนโรแมนติกแต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิมเราอยู่ด้วยกันและแน่นแฟ้นด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นเหมือน partner สำหรับเราคือโคตรมั่นคงหมายถึงณ moment นี้นะคะ